สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับแม่หมอเล็กๆฮีลใจค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาทำแรนดอมใน topic ที่ว่า ของขวัญชิ้นใหญ่จากจักรวาล ว้าว มาลุ้นกันค่ะ ว่าของขวัญชิ้นใหญ่เนี่ย จะเป็นอะไรกันนะ ในชีวิตของเราเนี่ย ก็ดำเนินกันมา อย่างถูกทิศถูกทาง ไม่นอกกรอบ ไม่นอกกฎ คิดดีทำดี ดูสิคะ ว่าสิ่งที่จักรวาลจะมอบให้เราเนี่ย มันคือเรื่องใดกันนะ มาค่ะ แม่หมอจะดูสิบตำแหน่งเหมือนเดิม สไตล์แม่หมอ ขอดูตัวตนของคุณก่อนเลย คุณเป็นใครคะ โอ้ แฮงแมน การรอคอยที่ยาวนาน รอแบบมีจุดหมาย รอด้วยความหวัง รอด้วยการมีสติปัญญา คิด ริเริ่ม สร้างสรรค์ ไม่ได้รอไปเรื่อยเปื่อยนะคะ แต่เขาน่ะมีจิตใจที่แน่วแน่ และเชื่อสุดใจว่าวันหนึ่งเนี่ย จักรวาลจะต้องมอบสิ่งดีๆให้กับเขา สมกับที่เขารอคอย โอเคไหมคะ ขอดูตำแหน่ง สิ่งแวดล้อมรอบตัวสิคะโอ้ การเงินค่ะ สี่เหรียญ หมายถึงการมัธยัสถ์การเก็บออม การวางแผนทางด้านการเงิน เขาพร้อมค่ะ เขาพร้อม ถ้าจะมีเงินก้อนใหญ่เข้ามาสักก้อน มาเสริมเงินที่เขามีอยู่ เขารู้จักที่จะวางแผนละ เขารู้ว่า อะไรได้ไม่ได้ อะไรควรไม่ควร ถึงเวลาที่จักรวาลน่ะ ส่งมาได้เลย Queen of Swords ตำแหน่ง สิ่งที่หวังและตั้งใจ คุณได้ ราชินีถือดาบ นั่นหมายถึง ตัวคุณ เป็นคนที่ มีจิตใจเด็ดเดี่ยวเข้มแข็ง ชัดเจน ไม่เอ็นเอียง คิดจะทำการสิ่งใดแล้วนะ เขาอะ ไม่ลดละ ลุยสู้ แน่วแน่ ใช่คุณไหมคะ ถ้าใช่ดูต่อ ถ้าไม่ใช่ ก็ดูต่อ เพราะว่าจะต้องมีสิ่งดีๆ ให้คุณเนี่ย ได้ชื่นใจแน่นอน ขอดูตำแหน่งเพื่อนค่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะคะเพื่อน ไอ้ ปล่อยผ่านอีกแล้วค่ะท่าน โอ้โอ้โอ้ มา ตำแหน่งบุตรหลานบริวารดีกว่า จักรวาลจะคิดเห็นเป็นอย่างไรคะ โอ้ บุตรหลานบริวาร ได้เดอะสตาร์ ว้าว ถ้าเป็นลูกของคุณเนี่ย เขาจะมีชื่อเสียงนะคะ เขาจะนำ ความโชคดีเนี่ย มาให้กับคุณและครอบครัวค่ะ ว้าวว้าวว้าว มีอะไรดีๆ เข้ามาในชีวิตคุณแล้วล่ะค่ะ ขอตำแหน่งที่ต้อง พบเจอสิคะ เราอะ จะพบเจอกับสิ่งใดนะ เอาแบบโชคดีสุดๆไปเลย ว้าว การรับและการให้ ที่สมดุล การมีความสุข ได้รับของขวัญ สิ่งเก่าๆ สิ่งเดิมๆ อะไรที่คุณขาดหาย คุณจะได้พบเจอค่ะ มา ต่อ มาค่ะ ขอตำแหน่งที่ต้องแก้ไขสิคะ มีอะไรอ่ะให้เราต้องแก้ไข น้อมรับค่ะ ว้าว สิบเหรียญ ถึงแม้จะอยู่ในตำแหน่งที่ต้องแก้ไข ก็ขอ กดกระดิ่งสักหน่อยนะคะ เพราะว่า การเงิน หลั่งไหลเข้ามา เต็มสิบค่ะ ไม่หักค่ะ แต่ พออยู่ในตำแหน่งที่ต้องแก้ไขเนี่ย มันหมายความว่า คุณต้องเอาสี่เหรียญเข้ามา อย่างที่แม่หมอบอกไปนะคะ การรู้จักวางแผน ทางด้านการเงิน นะคะ และจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยราบรื่น ความยุติธรรมก็มีส่วนนะคะ ความ พูดยากนะ บางทีเนี่ย ก็อยู่ที่เคส ของแต่ละคนไป บางคนให้มาก ให้น้อย ตามสมควร เรียงลำดับความสำคัญ โอเคไหมคะ อาจจะทำให้มีปัญหาสักหน่อย ก็ขอให้ อยู่ในความ พอดี นะคะ ตามนี้ค่ะ แรกๆอาจจะมีปัญหาสักหน่อย เพราะว่าเราก็ยังงงอยู่กับการเงินที่มันเยอะแยะ ไปไม่ถูกเหมือนกันค่ะ เพราะไม่เคยมีเงินเยอะเงินแยะ อะไรเบอร์นี้นะคะ แม่หมอก็พูดไปนะคะ มาต่อค่ะ ตำแหน่ง ครอบครัวสิคะ ว้าว เห็นไหมล่ะ อัศวินถือเหรียญ ความมั่นคงค่ะ ถึงเขาจะมาช้า แต่เขาก็มานะ มาให้ครอบครัว ได้ชื่นใจ ไปต่อ แบบมีความสุข มั่นคง มั่งคั่ง มา ต่อค่ะ ขอตำแหน่ง ปรารถนาสูงสุดสิคะ จักรวาลจะมอบอะไรมาให้คะ มอบการ สู้บุกลุยของคุณล่ะค่ะ คุณก็ยังเป็นคุณอยู่อย่างเดิม เป็นคนที่ขยันหมั่นเพียร สู้ไม่ถอย การแข่งขัน ก็ยังอยู่ในสายเลือดของคุณ คุณไม่เคยยอมแพ้ คุณเป็นคนเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง การเงิน ก็เลยเข้ามา มากมาย มาให้คุณต้องแก้ไข โอ้ยดิฉันจะเห็นใจดีไหมเนี่ย เออ มาค่ะ ต่อสรุปสิคะ สรุปให้สวยๆเลยค่ะท่าน ขอสวยๆนะคะ ให้ให้ชาวเราได้ชื่นใจ นะคะนะคะ โอเค Strength ค่ะ คุณเป็นคนมีเซนส์ มีเสน่ห์ มีความเข้มแข็ง strong มาตอกย้ำ ราชินีถือดาบ สู้ต่อค่ะ ชีวิตอ่ะมันไม่ได้จบอยู่แค่นี้ ถึงคุณมีเงินมากเท่าไหร่ คุณก็ต้องลุยต่อค่ะ เพราะชีวิตเนี่ย มันต้องมีความ เข้มข้น มีไฮไลท์ สู้ต่อไป ใต้สำรับดูสิคะ คิง ถือไม้เท้า การมี passion การมีอำนาจวาสนา การสู้ไม่ถอย ฆ่าไม่ตาย นี่แหละค่ะ คือตัวคุณอย่างแท้จริง มาวันนี้แม่แม่หมอจะ ขอไพ่พระพิฆเนศปิดจบสักสามใบสิคะ ท่านจะมีอะไรมาชี้แนะเราคะ ขอใบที่หนึ่งค่ะ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง ใบที่หนึ่ง ขอใบที่สองค่ะ การเปลี่ยนแปลงตัวเอง คุณจะได้เปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า ความเป็นแฮงแมนเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ย ตกผลึก ทางด้านจิตใจ การ เรียนรู้ ชีวิต การตื่นรู้ทุกอย่าง ในชีวิต อะไรที่มัน เห็นสมควรหรือว่าไม่สมควรเนี่ย คุณจะเข้าใจชีวิตของคุณดี คุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ตัวเอง ให้ไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ที่ทำให้ชีวิตของคุณน่ะสุขสงบ drive การขับเคลื่อน คุณ ต้องก้าวต่อนะคะ คุณเป็นคนมีพลัง มีอำนาจวาสนา strength ที่นำพาชีวิตของคุณ มาตั้งแต่แรก และ ก้าวต่อค่ะ ขับเคลื่อนชีวิต ที่ส่งเสริมให้คุณเนี่ย มีความสุขความเจริญ ก้าวไปข้างหน้า อย่างมีความหวังค่ะ โอเค วันนี้ ไพ่ออกมา ได้ดีมาก จักรวาล ส่ง การเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณ ให้ก้าวไปสู่สิ่งที่ดีกว่า ของขวัญชิ้นใหญ่ ชิ้นโบแดงเลยล่ะค่ะ โอเค แม่หมอขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ทุกคนโชคดี มีความสุขทั่วหน้าค่ะ บ๊ายบาย